ความสับสนของลูกเสือโคร่งที่โผล่กลางชุมชน กรมอุทยานเร่งตรวจสอบ ในชุมชนที่บางปะกงของจังหวัดฉะเชิงเทราวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนหน้านี้ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้ชุมชนนั้นตื่นตระหนกคือการพบ ลูกเสือโคร่งที่โผล่ออกมาในท้องถนนซอยบางวัว บางจากเจ็ดตำบลบางวัว อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราโดยยังไม่ทราบว่าเป็นของใครและมีที่มาอย่างไร เหตุการณ์นี้เรียกให้เกิดความสงสัยและข้อสงสัยในชุมชนเมื่อมีคนอ้างว่าเป็นเจ้าของของสัตว์นั้นโดยกล่าวว่าเป็นตัวไลกาซึ่งเป็นสัตว์ผสมระหว่างสิงโตกับเสือโคร่งสิ่งที่ทำให้เกิดความสับสนก็คือกรมอุทยานได้รับการเร่งด่วนให้ตรวจสอบเรื่องนี้ซึ่งเมื่อทราบว่าเป็นตัวไลกาก็ไม่มีกฎหมายที่ครอบคลุมในกรณีนี้ทำให้เกิดความยุติธรรมและความเสี่ยงต่อคนในชุมชน นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้รับการยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องใหญ่เนื่องจากการกระทำอย่างนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความสับสนในชุมชนแต่ยังอาจเป็นอันตรายต่อคนเลี้ยงสัตว์เองและชุมชนโดยรวม ทางกรมอุทยานจึงได้ดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดเกี่ยวกับความจริงของสัตว์นั้นและเตือนความระมัดระวังให้กับชุมชนที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต